สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้มากับเมนูง่ายๆเบาๆสบายท้องค่ะเฮ็ดก็บ่ยากค่ะ มาทำซุปสาหร่ายไข่น้ำกันค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยต้นหอมมาซอย
เอาต้น
สาหร่ายก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะมื้อนี้ใส่ไข่สามฟองค่ะ ตอกลงไปเลย ว้าว ไข่ใบที่หนึ่งคือสวยแท้กลมเชียว ไข่ใบที่สองค่ะลุ้นค่ะ โอ้ กลมน่ารักเชียว อันมาที่สามได้บาทเนี่ย โอ้ วันนี้ตอกไข่ได้สวยมาก หลังจากนั้นก็ตีตีตีไข่ให้ละเอียดให้เนียนเลยเด้อค่ะ เหมือนจะเราจะทอดไข่นี่แหละ แต่ยังไม่ต้องปรุงนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด จากนั้นปิดไฟค่ะ ค่อยๆเทไข่ลงไปนะคะ ไข่ของเราก็จะเป็นใบพายสวยงามค่ะ ทีนี้ก็เปิดไฟได้แล้วค่ะ ใช้ทัพพีคนเบาๆได้ค่ะ จากนั้นก็ใส่สาหร่ายลงไปค่ะ สาหร่ายที่เราจะใส่นี่เป็นสาหร่ายสำหรับแกงจืดก็ได้เลยค่ะหรือว่าจะเป็นสาหร่ายวากาเมะก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลย ยังไม่เสร็จนะคะ เหลือขั้นตอนการปรุงค่ะ ใส่ผงปรุงรสนิดนึง น้ำตาลนิดหน่อย เกลือเล็กน้อย แล้วก็ซอสเหยาะเข้าไปค่ะ ก็จะได้ความอูมามิของซุปสาหร่ายไข่น้ำกันแล้วค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยได้เลยจ้า ว้าว สีสันน่ากินมากเลยค่ะทุกคนค่ะ มากินนำกันนะคะ มื้อนี้เฮ็ดง่ายๆสบายๆท้องค่ะ กับเมนูนี้ซุปสาหร่ายไข่น้ำค่ะ ตักใส่ถ้วยล้นๆเลยค่ะทุกคนค่ะ จากนั้นท็อปปิ้งด้วยหอมซอยที่เราเตรียมไว้เป็นอันเสร็จค่ะ